สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องขวัญแชนแนลในรายการขวัญอยาก react วันนี้ครับพี่ขวัญนะคะจะมา react นะคะ รายการ The Mask ลูกไทยนะคะ หน้ากากนักร้องเองก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะที่พี่ขวัญจะมาทำแล้วก็เป็น EP สุดท้ายซีซั่นสุดท้ายนะคะของ The Mask นะคะก็ อยู่ด้วยกันมา4 ปีเนาะตั้งแต่ The Mask ลูกไทยนะคะ อันนี้นะครับฉลองแชมป์นั่นเองจ้า ก็จะเป็นเพลงบ่ต้องการเศษใจนะคะก็มีหน้ากากข้าวหลามนะคะแล้วก็ หน้ากากบายสีแล้วก็หน้ากาก ฤาษีนะคะแล้วก็หน้ากาก กาสอนนะคะ เราไปชมกันเลยจ้าว่าจะสนุกขนาดไหนในเวอร์ชั่น The Mask นะคะว่าบ่ต้องการเศษใจในเวอร์ชัน The Mask จะสนุกแค่ไหน ไปจ้า
โอ้ยเด้นอ
ดูท่าโอ้โหใครตอบไม่ถูกก็ไม่รู้ยังไงแล้ว ยังไงก็คือเฮียเบิลนั่นแหละ
อายบ่แม่นขอทาน บ่ต้องการเศษใจเจ้า คันเพียงเหงาอย่าเว้า แย่ ลานางเอ้ย อายอยากพอฮักแท้ นี่เพียงแค่ เศษใจนาง โปรดสงสารอายบ้าง อายหักเป็นน้อเจ็บเป็น หักผู้ใด ก็ลำเค็ญ หักผู้ใด ก็เจ็บ ซ้ำ
เวรกรรมยังของน้อง บ่สมหวังในคู่ครอง ประตู น้องนี่ใจนะ
หน้ากากใบสี เอิญขวัญน่ะ อุ้ย
โอ้ยเด้น้อ ต้องการหักจากสาย ได้เสร็จใจ ขึ้นมาซ้ำ เวรกรรมนี้น้องบ่ลืมเด้น้อ
อุ้ยเสียงเอิญขวัญแบบสดมาก
โอ้ โอ้ อายเอ
อย่าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุกขึ้นมาครับทุกๆหน้ากากเลยครับผมมาหมดแล้วพี่ข้าวหลามเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ยาว บ่แม่นขอทานบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำตาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า
โอ้โห เสียง ถ้าตอบไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
คันบ่เคยฮักกันเลย
ไปไปไป
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาสิอยากคบกับเจ้าเข้าใจนะแม่ อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจไม่ได้เป็นนวลองต้องไม่ได้เป็นคู่ครองไม่ได้เป็นแม่ของมาทั้งหน่อย
เป็นคนหักไม่อยากไปแล้วคนคอยสุดท้ายเหลือแต่อ้อย กับรอย
กับรอย
ยิ้ม เออ เออ เสียใจที่ลืมมันไม่ใช่น้อง
เนยเสียงสูงมากทุกคน
อย่าเลยน้องเอ๋ยพี่ต้องการคนรักที่ทำเฉยอุน้องโปรดช่วยเข้าใจ ก็เสียใจที่ลืมพี่ไม่เอาพี่อยากขอก็อย่าเลยน้องเอ๋ยเจ็บมาเยอะความรักไม่อยากเป็นเพียงแค่ศาลาพักใจ
เฮ้เฮ้
รักแค่ไหนก็ต้องไปเพราะมันไม่ใช่เนื้อคู่ไม่ใช่ความรักอยู่ไปเพื่ออะไรก็ต้องการความรักและไม่ใช่แค่เศษใจ
เฮ้ยเฮ้ยขวัญร้องแรป
อยู่ต่อคงเช้าตายหาไม่ดีกว่า
อ้า
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจนะแม่
อยากเสียสีเข้าไปแท้แค่ดูแลหัวใจ
นวลองต้องไม่ได้เป็นคู่ครองไม่ได้เป็นแม่ของมาทั้งหน่อยไม่ได้เป็นคนทำอยากมาแล้วคนคอยสุดท้ายเลย กับรอยยิ้ม
เฮ้ยเนยเสียงสูงมาก สุดมาก สุดจริง ลูกไทย
กลับสู่ The Mask ลูกไทยนะครับในรอบฉลองแชมป์แล้วครับเอาจริงก็ใจหายเหมือนกันเนาะ นี่จะเป็นหน้ากากสุดท้ายครับที่ผมได้พูดว่า ถอดหน้ากาก เรามีความทรงจำกันดีๆมาตลอดระยะเวลา4ปีครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเรามาตลอดขอบคุณครับที่ทำให้ผมกรรมการทีมงานทุกคนรวมไปถึง หน้ากากนักร้องทุกๆคนที่คุณชอบเขาอยู่แล้วหรือชอบในผลงานของเขา
เกือบร้อยนะเนาะเกือบร้อยเป็นร้อยเออไม่ใช่เกือบหรอกเป็นร้อยเลยแหละทั้งหมด 4ปี
ได้มีที่ยืน ได้ถูกรับฟังได้ถูกเห็นจากพวกคุณขอเสียงปรบมือให้กับพวกคุณก่อนเลยครับ หน้ากากข้าวหลามครับนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้พูดในฐานะของการเป็นหน้ากากข้าวหลามมีอะไรจะพูดเชิญครับ
ผม กล้าพูดตรงๆเลยนะครับว่า บุคลิกของข้าวหลามไม่ได้หนีจากบุคลิกตัวจริงของผมเลย ผมเป็นคนขี้เล่นเป็นคนจริงจังกับสิ่งที่ได้ทำและวันนี้ข้าวหลามมันเป็นเปรียบเสมือน
แค่เสียงพูดก็เหมือนเฮีย
ส่วนหนึ่งในร่างกายของผมแล้ว
เฮียชอบพูด
มันเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด
แบบว่าพูดเอาแบบ
ของเด็กอีสานคนหนึ่ง
ออกเสียงออก ฟันไอ
ที่ได้มายืนอยู่เวทีที่
ลมออกข้างหน้า
ทรงคุณค่า ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าผมไม่ได้เป็นแชมป์หรือมารอบลึกขนาดนี้ ผมจะไม่มีโอกาสเจอ พี่ๆที่โด่งดังมาก่อนที่เรายังเป็น เด็กชาวนาคนหนึ่งที่ดูทีวี วันนี้ผมดีใจมากและผมจะจดจำ The Mask Singer และข้าวหลาม บ้องนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณมากครับ เป็นเวลาของคณะกรรมการครับตอนนี้คุณต้องฟันธง ครั้งสุดท้ายหน้ากากข้าวหลามคือใคร
น่าจะพูดพร้อมกันได้เลยมั้งครับ
ค่ะพร้อมกันไปเลยหนึ่ง
ใช่ พร้อมกันได้ใช่ไหมครับถ้างั้นผมขออนุญาตเป็นคนนับ
ครับ
อ่ะ
ให้นะครับ
ได้เลย
1 2 3เขาคือ
เบิ้ล
เบิ้ล
เบิ้ลปทุม
ปทุมร
ปทุมรา
ราช
าช
ช
คณะกรรมการทุกท่านนะครับฟันธงว่าคนนี้คือเบิ้ลปทุมราชไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ผมขอเป็นตัวแทนของคณะกรรมการแล้วกันนะครับได้พูดถึงหน้ากากข้าวหลามสักหน่อยเริ่มจากป๋าครับ
มันเป็นความเหมาะสมมากครับที่The Mask Singer จบด้วยแชมป์ ที่เป็นหน้ากากข้าวหลามนี้นะผมว่าเขาเป็นภาพลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็น The Mask Singer มาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือ เบื้องหลังความสนุกสนานเฮฮา เวลาที่เขาตอบคำถาม เวลาที่เขาไม่ได้ร้องเพลงเนี่ย แต่จริงๆแล้วเมื่อเวลาที่เขาร้องเพลงเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ความบ้าๆบอๆบ้องๆเหล่านั้นนะมันหายไปหมดเลย มันเหลือแต่ความมุ่งมั่นเอาจริง โชว์แต่ละโชว์ของเขาเนี่ยนอกจากจะ เต็มไปด้วยทักษะของการร้องเพลงนะที่ผมชอบมากคือเขาเอาจุดเด่นของเขา ซึ่งวันนี้เขายอมรับแล้วด้วยเนี่ยเขาเป็นลูกอีสานเนี่ยนะฮะนั่นก็คือการร้องเพลงในแบบลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งหมอลำเนี่ยมาใช้ในทุกโชว์ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะดังนั้นผมถือว่า สมศักดิ์ศรีฮะที่ The Mask Singer จะมีเขาเป็นคนสุดท้ายที่ได้เปิดหน้ากากครับ
ขอบคุณมากครับป๋าครับ ขออนุญาตอีกหนึ่งท่านนะครับพี่อ๋อยครับ
เมื่อกี้คุณกันบอกว่าคุณกันจะได้พูดถอดหน้ากากเป็นครั้งสุดท้าย ผมก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คอมเมนต์หน้ากากเหมือนกันนะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ของรายการประเทศไทยเราจำได้หน้ากากแรกหน้ากากแมวของพี่สุเมธ ผมจำได้ตอนนั้นนะฮะและประทับใจมาถึงตอนนี้ ขอคอมเมนต์เป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมสงสัยตลอดเวลาว่านักร้องคนนี้ผมสงสัยเขาว่าเขาทำไมมียอดวิวเพลงรวมของเขาถึง 1,000 ล้านวิว ผมไม่ได้รู้จักอะไรกับเขามากมายแต่พอได้สัมผัสแล้วได้เจอเขาที่งานต่างๆเขาจะเป็นคนที่พูดอยู่เสมอแล้วก็เป็นคนตลกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเขาจะภูมิใจในความเป็นลูกอีสานของเขาเขาพูดเสมอว่าเขาจะเป็นคนคนหนึ่งที่ รักษาหมอลำเอาไว้ด้วยชีวิตของเขาเองคุณ คือสุดยอดฝากหมอลำไว้กับคุณด้วยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยครับขอบคุณเพื่อนร่วมรายการหน้ากากทุกๆคนนะครับตอนนี้ได้เวลาของเขาแล้วครับณวันนี้เราจะได้เห็นนะครับว่าคนคนนี้ที่อยู่ภายใต้หน้ากากข้าวหลามคือใครกันแน่
เอานี่แก
หน้ากากข้าวหลาม
แกไม่ได้ใส่ถุงน่อง
ถอดหน้ากากครับ
บ้าน
กรรมการทายว่าใคร
บ้านปทุมราช
หน้ากากทั้งหลายทายว่าใคร
บ้าน
คนดูนะครับในทุกๆช่องทางการรับชมตอนนี้เราสามารถร่วมสนุกกันร่วมมีรอยยิ้มร่วมกันนะครับทายกันเข้ามาว่าคนคนนี้คือใคร
บ้านปทุมราชเบิ้ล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 
หน้ากากสุดท้ายครับ สำหรับ The Mask ที่เราจะได้เห็นว่าเขาคือใครกันแน่
วิลีลาจริงเลยดูดิ
บ้านปทุมราช
เฮียบ้าน บ้านปทุมราช
บ้านปทุมราชบ้านปทุมราช
บ้านปทุมราช
บ้าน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  บ้าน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 คุณปทุมราชบ้านปทุมราชคุณปทุมราช นายปทุมราช บ้าน บ้านครับผม บ้านบ้านบ้าน บ้านบ้าน
บ้านปทุมราช
จะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า จะใช่หรือเปล่า
อย่าทำเสียงอย่างนั้นสิ
บ้าน บ้าน
บ้านสิ ถ้าผิดขึ้นมา
ได้เวลาแล้วครับหน้ากากข้าวหลาม
ใช่
ถอดหน้ากากครับ
บ้าน
ขอเสียงปรบมือ
คนรู้กันทั้งประเทศเหรอเนาะ
ขอบคุณมากๆจริงๆครับ เป็นวันที่ใส่หน้ากากแล้วหนักสุดๆเพราะว่าเราอยากถอดเราอยากให้ ทุกคนได้เห็นว่า ข้าวหลามคือใครแล้ว มีหน้าตาเป็นยังไงแล้วเขาเป็นคน ลักษณะตัวจริงเป็นแบบไหน ยังสั่นมากๆดีใจ ดีใจ ครับ
ปรบมือให้เขาหน่อยครับ
ก็จบไปแล้วฮะกับการ React นะฮะเป็น EP สุดท้ายของหน้ากากนักร้องนะก็ นะคะก็วันนี้ก็ ถ้าใครคิดถึงก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะตั้งแต่ซีซั่นแรกนะคะถ้าใครอยากให้พี่ขวัญทำ React นะคะตั้งแต่ทำ React ตั้งแต่ The Mask ลูกไทยนะคะตั้งแต่ แรกนะคะตั้งแต่ EP แรกของ The Mask ลูกไทยนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะถ้าจะให้พี่ขวัญ react ตั้งแต่ตอนว่าหน้ากากหน้ากากแรกของ The Mask ลูกไทยนะคะจนถึง หน้ากากข้าวหลามแต่ว่าไม่ต้องถึงเพราะว่าตรงอันไหนที่พี่ขวัญยังไม่ได้ react พี่ขวัญจะทำ react ให้นะคะก็ ถ้าใครอยากให้พี่ขวัญ react ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะถ้าเกิดว่า มีคนคอมเมนต์ถึง ประมาณขวัญเอา20คนพอพี่ขวัญจะลงคลิป react หน้ากาก The Mask ลูกไทยนะคะหน้ากากนักร้องนี้ ทุกวันพฤหัสนะคะ พี่ขวัญจะลงให้ทุกวันพฤหัสเพื่อให้ทุกคนได้หายคิดถึงรายการ The Mask ลูกไทยนะคะก็ วันนี้นะคะก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะวันนี้ก็ เป็นน่าจะถ้าเกิดว่า ไม่มีถ้าเกิดว่า พี่ขวัญไม่ได้ทำอีกก็นี่จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะได้เจอกัน ในรายการขวัญอยาก React นะคะก็เดี๋ยวพี่ขวัญนะคะ จะให้พี่ขวัญทำรายการอะไรก็บอกนะคะส่วนพี่ขวัญจะไปลงอีกรายการหนึ่งนะคะของ The React The Mask ลูกไทยนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะขอแค่20เมนเท่านั้นนะคะอยากให้พี่ขวัญทำ React ไหมนะคะวันนี้บ๊ายบาย20เมนนะคะ20เมนลาไปด้วยผลงานเพลงนี้กันเลยนะขวัญอยาก React นะคะ EP ต่อไปนะคะเราจะทำอะไรก็เจอกัน นะคะไปเลยจ้าเพลงของ เฮียนะเหตุทุกวิถีทางนะ
อยู่ค่ายทหารผมเขียนอยู่ค่ายทหาร ผมไม่เชื่อว่ามันจะกลับมามีคนรู้จัก อายเห็นทุกวิธีทาง อยากได้นางเป็นเมีย แต่สุดท้ายก็เสีย ให้เขา ไป โอ้ เฮาเกิดมาเป็นคนที่หูจักบ่ได้เกิดมาเป็นคนหูใจอีหยังหลายเฮาเกิดมาได้พ่อได้อย่างกายบ่ได้เว้าอธิบายอีหยังอีหยังอายเกิดมาเสียบุญบ่พอได้แต่รอได้แต่หวังสุดท้ายก็ผิดหวัง
หูจักบ่ได้เกิดมาเป็นคนหูจักยังหลาย เฮ้ย เสียงยังเหมือนเดิมเลยนะทุกคน บ๊ายบาย
จริงจังบ่ได้ อายเห็นทุกวิธีทาง